สวัสดีพี่น้องที่รัก เรายินดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเสวนา สนุกสนานด้วยเสียงเพลงอันไพเราะ ขอขอบคุณ แสงสว่างแห่งความรัก ความเมตตา ที่ส่งสว่างไปทั่วโลกและจักรวาล จงรักษาระดับพลังแสงแห่งความรัก ให้สั่นสะเทือนเป็นคลื่นพลังงานบวกตลอดไป จงอย่าวิตกกังวลกับข่าวลือ ข่าวลวง ข่าวลบต่างๆ จากสื่อภายนอกหรือข้อมูลข่าวสารใดๆ พวกเธอคือผู้ที่ก้าวผ่านจากเขตกักขังทางโฮโลแกรมมายา จงระวังความคิดที่ผ่านเข้ามาให้อยู่ในสภาวะที่เป็นปัจจุบันขณะ นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ฟังเสียงภายในของตัวเอง จงอย่าหมกมุ่นกับสื่อหรือเทคโนโลยี จนลืมตัวเองและบรรยากาศรอบตัว พลังงานบางอย่างจากสื่อและเทคโนโลยีมีผลสร้างพลังงานลบ เข้ามากระทบและผ่านประสาทสัมผัสทางกายภาพและจิตวิญญาณ จงหมั่นเข้าหาธรรมชาติ อยู่กับธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ปรับสมดุลร่างกายให้กลมกลืน กับสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างอารมณ์แห่งความสุข รับพลังชีวิตที่ดี ธาตุสี่จะสมดุล จงดำรงชีวิตอย่างชาญฉลาด มีสติปัญญาเดินหน้าอย่างปลอดภัย อย่าวกเวียนกลับไปบ้านเก่าอีกเลย พวกเรายินดีต้อนรับ พวกเธอกลับบ้าน ดูแลต่อตลอดระยะเส้นทางโดยสวัสดิภาพอย่างปลอดภัย ขอจงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ